คำเตือน ผู้ที่รับชมคลิปนี้ควรใช้จักรยานและการมโนในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบควรได้รับคำแนะนำ คูฮาคุ Channel ยาฮัลโหลมินา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับคูฮาคุในเกม Superstar เอส เอ็ม ก็ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> เออ อันนี้ก็จะมาเล่นหลายๆเพลงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนาน คืออยู่รอให้มันตก silver เพื่อจะได้เอาเพชร มันก็ไม่ตกสักที โอ้โห อุตส่าห์ไม่เข้าเล่นเกมประมาณ สามสี่ อาทิตย์ละ โอเค วันนี้มาเล่น สักประมาณ สองสาม เพลงดีไหมคะ โอเค คนส่วนใหญ่ไม่ชอบ เอ็กโซ แล้วเปล่าคะ อืม น่าจะใช่มั้ง เห็นเพื่อนครูก็พูดบ่อยๆว่าชอบ เอ็กโซ บางคนก็ชอบ เอฟ เจ บางคนก็ ไม่ชอบ Girl Generation มั้ง แต่แอดชอบ Girl Generation นะ ตั้งแต่เล่นเกมเนี้ย เพลงมันเพราะหลายเพลง อ่ะ ไม่น่าพูดเลย ก็เกมนี้สุ่มจะไม่แน่นอนนะคะ เพราะ มันจะไม่เหมือนแท็บเตอร์ของไทยที่สร้างขึ้นมาค่ะ มันจะสุ่มไม่แน่นอน มันจะมีเซิร์ฟอังกฤษ เซิร์ฟเกาหลี ตอนนี้ครูเล่นเซิร์ฟอังกฤษอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเล่นเซิร์ฟเกาหลีแล้วมันกระตุก ไม่น่าเลย ถ้าใครมีวิธี ลงจาก silver ได้นะคะ บอกครูด้วยครูทิ้งมาหลายสัปดาห์แล้ว ไม่ได้ไปสักทีทำไมมีแต่ Girls' Gen เนี่ย งง ก็มาเล่นอีกแล้วกัน <laughs> ตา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  อ้าว เมื่อกี้ก็กดโดนนะ ทำไมอ่ะ เอ้ย อืม อืม ยังมีต่อ ชายนี่นะคะ เป็นวงที่เพลงยากมาก โดยเฉพาะเพลงลิงลิงดองอะค่ะ เพลงสุดท้ายอะ เอฟ เอ็กซ์ เพลงก็ยากเหมือนกันนะคะ มันจะมีพวกแรปอะไรเงี้ย แล้วตัวปุ่มมันจะเยอะ มันก็เลยเล่นไม่ค่อยได้ เนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย อีแล้วยิ่ง อาจนี้ยิ่งกระตุกเลยค่ะ อยากจะบอก วงนี้รู้สึกจะชอบกินมะนาวมั้งคะ ยกเว้นคนสุดท้องว่าไม่ชอบกินมะนาว แล้วพอมันมีงานกินมะนาวแข่งกินมะนาวค่ะ เออรู้สึกวงนี้จะได้แข่งกินมะนาวมั้ง น้องรุ่นน้องที่บอกว่าไม่ชอบกินมะนาวค่ะ นั่นแหละ เออ เป็นคนชนะกินกินมะนาวค่ะ มะนาวนี่ไม่ใช่มะนาวสีเขียวปะคะ มะนาวสีเหลือง ว่าแต่เล่นไป พูดไปนี่มันก็ยากเหมือนกันนะคะ ขนาดตอนนั้น เอ่อแอชเชเลียรู้จักกันไหมคะ เหมือนนางจะหายไปไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละค่ะ เล่น อิเล็กโทรแล้วร้องเพลงไปด้วย เสียงจะเพี้ยนเลยค่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ คนอื่นเขาทำกันได้ไงอ่ะ ก็ถ้า ผู้กากก็ขอโปรดอภัยให้อย่าด่านะคะ อย่าด่า เน้นเน้นเน้นเลยว่าอย่าด่า เพราะว่ารู้ตัวว่ากากค่ะ กากบรมเลยค่ะ รู้สึกจะตอนนี้คือว่าจะรอเกมเนี่ย ชื่อว่าเกมโตเกียวชิตเตอร์นั่นแหละ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะมานะคะ Android อะ แต่ว่ารู้สึก iOS จะมาแล้วนะคะ แล้วต้องเล่นอีกกี่เพลงอ่ะ Superstar เอส เอ็ม นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ว่าไงเดีย เก็บเพชรยากแล้วก็ กาชายาก อื้อหือ กาชาทีหนึ่งนี่แบบ เอ่อ มีแต่ B กับ C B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  C นานๆทีเห็น A กับ R S อะไรพวกเนี้ยโผล่มา ใบเดียวต่อ สามสิบ ใบ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ ง่า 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 เออ ตอนนี้ขอใช้อารมณ์ในการเล่นก่อนนะคะ โอ้ my god เอฟ เอ็กซ์ เป็นวงที่เกลียดที่สุดแล้วอะเพลงมันเล่นยากมากเลย ถ้าเล่นไม่ผ่านก็เผาศพ คุเลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งต่อกิจการให้คนอื่น สืบทอดแทน อะไรอย่างนี้ รู้สึก มันและปวดจะยากนะ ดูเหมือนเขาจะมีอคติกับวงนี้นะคะ ไม่รู้เป็นไร นั่นไง บางทีมันก็กดไม่ติดอะไม่รู้ทำไมอะ โชว์กากแป๊บ เห็นไหม โชว์กากแป๊บ อันนี้อาจจะเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ ขอ ขอ ขอรอบสอง มันเล่นไม่ได้นาดะ ก็ มาพยายามจนกว่าจะได้นะคะ ไม่รู้จะจบตอนไหนเนี่ย เอ้ยไม่ไหวแล้ว นั่นไง แป๊บนึงนะคะ ขอเปลี่ยนท่าก่อน เล่นไม่ถนัด เอื้อ ก็ขอประกาศไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าตอนไหนที่ครูมีสอบครูก็จะไม่ลง เพราะว่ามันไม่ว่าง เดี๋ยวโดน เอ่อ จอมมารที่ถือ rare item ระดับยักษ์นะคะ อาจจะโดนทำให้ แอล พี ลดไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย ฟ้าใส ฟ้าใสดัง เออ อะไรเนี่ย มีแต่ดนตรีไม่ไหวแล้ว เอ้ย นี่ตายเราที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฉันจะต้องผ่านให้ได้ คลิปนี้อาจจะยาวนานนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบควรได้รับคำแนะนำ มันยากอ่ะไงก็ได้เอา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 ทศกัณฐ์มาสิบมือ ใช่ไหมเครื่องเล็กนิดเดียวสิบมือ บางทีกดติดอยู่นะเว้ยแล้วทำไมมัน มันมันไม่ได้อ่ะ กดติดอยู่นะ เนี่ยมันเรียงมาเป็นแถวเลยเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไร เออถ้าเล่นเพลงนี้ไม่ผ่านนี่แบบอืมใกล้ตายแล้ว อะไรเนี่ย ยิ่งเล่นยิ่งไม่ผ่าน เราควรทำยังไงดี เราควรทำยังไงดี แป๊บนึงนะ เติมโปรซะ นี่เราสุดท้ายนะคะถ้าไม่ได้ไม่เอาละ เป็นสิ่งที่ เกลียดมากไอ้พวก อืม ไอ้คนเล่นผ่านนี่เล่นยังไงอะฮะ มันมันเติมโปรอะฮะไม่ใช่แล้วรู้สึกจะไม่ใช่ อ้าวกดผิด ทำไม อืม นี่มันกวนฉันเหรอเนี่ยทำไมมันช้าล่ะ หรือมันเป็นช่วงหยุดพักนิ้วเหรอ อย่าบ่นเลยเขาให้ฟรีๆมาก็อย่าบ่น มันมาอีกแล้วฮะ ไอ้ท่อนนี้ ท่อนมีแต่ดนตรี ตาย หนูจะไม่เล่นมันแล้ว ถ้าเกิดครูเล่นได้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวอัดดีไหม หรือว่าอัดต่อดี อัดต่อดีไหมอ่ะ อัดต่อดีไหมอ่ะ งั้นเล่นลิงดิงดอกแล้วกันนะคะ วงนี้ก็ยากพอกันเลยค่ะ เล่นให้ได้ก่อน เล่นลิงดิงดอกเสร็จอย่าไปเล่นอันนั้นเลยค่ะ ลิงดิ้งดองนี้ ไม่ใช่ไชนี่ทำนะคะ ชินจังทำ เฮ้ย เออเดี๋ยวใกล้ตายแล้วอย่าเพิ่งพูด นั่นไง เอ๊ะ fail ที่จริงผ่านอยู่นะ แต่มัน fail ทำไมเป็นอะไรที่ fail เยอะจังเลยวันนี้ เออกระดูกหัก เล่น เอฟ เอ็กซ์ อีกรอบนะคะ รอบนี้ตาสุดท้ายแล้วไม่เล่นละ เดี๋ยวจะจบคลิปละยาวเกิน นานนานนานเดี๋ยว เอ่อ ฟังเสียงบ่นแล้วจะเบื่อกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ ยากมาก เราควร เติมโปรเพื่อให้ได้การ์ดแรมา เพื่อจะ ชนะเพลงนี้ให้ได้นะคะ เป็นวงที่ เป็นสองวงที่ เอ่อ ว่าไงอะ เพลงมันยากสุดๆ เราควรเอาไป ตั้งไว้ที่หิ้งบูชาพระ เนี่ยมันไล่มาเป็นตัวโน้ตเลย แล้วมีแต่เพลงด้วยประเด็นเนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ยฮะ ไม่เล่นแล้ว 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 วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็กดไลค์คลิปนี้ ขอใหม่นะคะ เมื่อกี้แม่โทรมา เอ่อ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ติดตามจากเพจอนิเมะฮานากาตะด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ฟรีแถมท้าย ผ่านแล้วโอ้ยผ่านแล้วดิโอ้ย แต่แต่ตอนที่ไม่ได้อัดอะคะแนนเยอะกว่านี้นะอันนี้มันแหลก ผ่านแล้วพอแล้วนะคะเมื่อย